ฉ่ำๆแบบอุ้ยเจ็ดแต้มเอาแล้วไงล่ะ ไม้นี้กินรอบวงนะทุกคนนะโอ้โหเจ้าสองแต้มเราเจ็ดแต้มสวยๆไปเลยบวกมาแล้วค่ะทุกคนค่ะไปเรื่อยๆนะทุกคนนะก็ขอไปย้ำห้าเหมือนเดิมนะทุกคนนะขอย้ำเหมือนเดิมอุ้ยดีนะน้อยเนาะ ศูนย์แต้มสองเด้งด้วยแปดได้ไหมเจ็ดก็ได้อ่ะเจ็ดแต้มค่ะสวยๆค่ะ
เจ็ดแต้ม
โอ้โหเจ้าหกแต้มเราสวยกว่านะทุกคนนะ โอ้โหสองตาติดแล้วเนี่ยหรือยังไงไปกันต่อค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องสีคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะรอบนี้น้องก็มาในเกมไพ่ป๊อกเด้งจะอยู่ที่ค่าย เอ็ม ที Poker นะคะทุกคนค่ะรอบนี้น้องพกทุนมาแปดสิบบาทนะ รอบที่แล้วก็คือมันนานแล้วนะรอบที่แล้วก็คือแปดสิบบาทในตำนานนะทุกคนนะโอ้โหบวกมาแตกแตนค่ะทุกคนค่ะรอบนี้น้องก็ลองมาย้ำดูว่ามันจะเป็นยังไงเกมนี้ก็เล่นง่ายเล่นไวนะคะทุกคนค่ะเล่นกับคนจริงนะคะไม่มี เอ ไอ นะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ก่อนใส่ก่อนเท่าไหร่วะอ่ะสองบาทก่อนแล้วกัน
ห้าแต้ม
เกมนี้แทงขั้นอุ๊ยเดี๋ยว เปิดปุ๊บโอ้โหเจอเจ้าป๊อกแปด โอ้โหปิดจบเลยนะไม้แรกก็โดนเลยนะทุกคนเอ้ยไม้แรกเจอเจ้าดักป๊อกค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ สีขอไปเออขอเพิ่มแล้วกันอุ้ยนั่น
ไพ่เก้า
ป๊อกเก้าค่ะทุกคนค่ะเกมนี้แทงขั้นต่ำเพียงสองบาทนะทุกคนค่ะเป็นเกมออนไลน์นะทุกคนนะเล่นในมือถือเล่นง่ายค่ะทุกคนค่ะไม่ต้องไปตักลงตักแดดนะอยากเล่นตอนไหนหยิบมือถือขึ้นมาค่ะทุกคนค่ะเออสำหรับใครที่อยากลิ้มอยากลองนี้จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆหรือ แอท จี ดับเบิลยู สองสี่ จะมีน้องแอดมินให้คำแนะนำนะคะหรือทักมาสอบถามก่อนก็ได้ค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวสีให้คำแนะนำนะอุ๊ย เจ็ดแต้มเจ็ดแต้มข้ามก่อนแล้วกันทุกคน เกมนี้เล่นง่ายนะคือสีอยากเล่นอะไรก็คือหยิบมือถือมานะทุกคนนะเป็นเกมออนไลน์นะโหแค่มีมือถือเครื่องเดียวค่ะทุกคนค่ะเล่นง่ายๆ
เจ็ดแต้ม
เล่นในบ้านนะแอร์ฉ่ำๆแบบอุ้ยเจ็ดแต้มเอาแล้วไงล่ะ ไม้นี้กินรอบวงนะทุกคนนะโอ้โหเจ้าสองแต้มเราเจ็ดแต้มสวยๆไปเลยบวกมาแล้วค่ะทุกคนค่ะไปเรื่อยๆนะทุกคนนะก็ขอไปย้ำห้าเหมือนเดิมนะทุกคนนะขอย้ำเหมือนเดิมอุ้ยดีนะน้อยเนาะ ศูนย์แต้มสองเด้งด้วยแปดได้ไหมเจ็ดก็ได้อ่ะเจ็ดแต้มค่ะสวยๆค่ะ
เจ็ดแต้ม
โอ้โหเจ้าหกแต้มเราสวยกว่านะทุกคนนะ โอ้โหสองตาติดแล้วเนี่ยหรือยังไงไปกันต่อค่ะรอบนี้เหมือนหมานะสวยๆนะเล่นง่ายๆค่ะทุกคนค่ะเกมไพ่เนี่ยทุกคนเนาะเกมไพ่ออนไลน์ค่ะทุกคนแทงขั้นต่ำเพียงสองบาทเท่านั้นนะโอ้ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวรอบนี้สีขอสิบเลยแล้วกันสิบป้างป๊อกแปดสวยงามมากสวยแบบสับๆเลยโอ้โหนี่ถ้าสลับกับคนข้างๆนี่ป๊อกแปดสองเด้งเลยนะจ๊ะโอ้ยเจ้าสี่แต้มอีกแล้วกินสวยๆค่ะทุกคนค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ
ไพ่แปด
สวยอีกแล้วค่ะโอ้โห มาดูกันว่าจะสถิตินี่จะกลับมาไหมหรือจะยังไงโอ้โหตำนานมากทุนแปดสิบแม่เนี่ยล็อตนี้ สิบเหมือนเดิมจ้ะสวยๆนะอุ้ยเจ็ดแต้มสองเด้งก็สวยแล้ว สวยแล้วค่ะ รอกินเด้งเนาะรอกินเด้งอ่าได้กินเด้งสมใจค่ะทุกคนค่ะอุ้ยบวกมาแล้วนะทุกคนนะบวกกรุบกริบบวกตลอดเลยบวกจำหนักอุ้ยข้างๆก็
เจ็ดแต้ม
full house นะอุ้ย full house king ด้วยโอ้โหคูณห้าเท่าทุกคนเอ้ยสวยๆสำหรับใครที่อยากลิ้มอยากลองนี่จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆหรือ แอท จี ดับเบิลยู สองสี่ จะมีน้องแอดมินให้คำแนะนำนะคะเป็นเกมในมือถือค่ะพี่ๆค่ะเล่นง่ายนะทุกคนนะหรือมาดูสีก่อนก็ได้โอ้โห
สี่แต้ม
รอบนี้เจ้าปอกเก้านะจอดเลยจอดทุกคนเลยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างๆอุ้ยข้างๆชนะนะเพราะว่าปอกเก้าสองเด้งรอบนี้ให้เขาคืนนะทุกคนนะ อืมเล่นง่ายๆในมือถือเนาะทุกคนเนาะเล่นในในแอร์ฉ่ำๆตอนนี้โอ้โหหกแต้มเอาอีกแล้วเจ้าป๊อกอีกแล้วนะทุกคนนะ
หกแต้ม
เกินปุยมุ้ยมันสองตาติดแล้วเด้สู อย่าให้เป็นตำนานนะแปดสิบนี้อย่าให้เป็นตำนานนะเออ มันต้องบวกสิเดี๋ยวนะขอ เมื่อกี้โดนไปสองรอบแล้วนะทุกคนนะใส่เลย เดี๋ยว เออมา สีออิน
ไพ่แปด
อ่ะแปดสิบไม่ใช่ป๊อกแปดค่ะทุกคนค่ะโอ้โหสวยงามนั่น สวยงามเลยกลับคืนมาแล้วนะโอ้โหแปดสิบในตำนานนี้ก็สวยงามมากนะทุกคนค่ะโอ้โห ไปเลยทุกคนเอ้ยเกมนี้ก็เล่นง่ายเล่นไวค่ะทุกคนค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้สีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้สีด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกับสีใหม่คลิปหน้าค่ะ